ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่ายังไม่จบนะครับสำหรับประเด็นที่อาราน้อยเนี่ยไปเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับก็โอ้โหมีชาวเน็ตท่านหนึ่งเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นครับ บนแพลตฟอร์มครับทุกคนของพี่ระน้อยกาฬสินธุ์เนี่ยครับทุกคนโดยมีข้อความครับที่บอกว่าระน้อยขอบอกนะ ต่อไปถ้ามาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอย่ากอดน้องเกินไป มันไม่ใช่กอดแบบอากับหลาน นี่คือกอดแบบแนบแน่นยิ่งกว่าคนรัก มิหนำซ้ำนะครับ การไปบ้านน้องทำให้ YouTube ท่านหนึ่งต้องมีดราม่า มีปัญหาคิดหนักนะครับ นั่นก็คือดีเจสาวน้ำยืน คุณกอดแน่นไปนะ ว่าจะบอกว่าตอนที่ยังไม่ได้ออกจากสาวน้อยเนี่ย คุณเจออุ๋งอิงทีไร มือไวมากจับน้องทันทีเลยทุกครั้งนะครับ เลยสงสารดีเจสาวน้ำยืน แล้วก็ พระเอกเอกอภิวัฒน์เนี่ยก็ยังไปโพสต์ว่าไม่ save น้องไม่แต่งภาพอีกนะครับ จนทัวร์ไปลงดีเจสาวน้ำยืน จนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะ เพราะคุณอาราน้อยและคุณเอกอภิวัฒน์นะครับ นี่คือมี user ท่านหนึ่งครับทุกคนที่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในทำนองนี้นั่นเองครับทุกคน จนทำให้นะครับอาราน้อยกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับได้มีการเขียนข้อความต่อนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า ยายที่มาเม้นสงสัยไม่เคยมีพี่ ไม่เคยมีน้อง ไม่เคยมีลูก ไม่เคยมีหลาน ความรักแบบบริสุทธิ์ในสมองมีแต่เรื่องจุดๆๆมีแต่เรื่องเดียวหมกมุ่นแล้วใส่ร้ายเราอีก ประเด็นที่2นะครับแล้วอาราน้อยเนี่ยก็แท็กไปยังดีเจสาวน้ำยืนนะครับ บอกว่าเจ้าเป็นโรคซึมเศร้าย้อนพวกข่อยติเอื้อยนะครับทุกคนอ่ะก็ถือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดจากการที่ มีนะครับเราเท้าความไปก่อนก็คือคุณระน้อยกาฬสินธุ์นะครับกับน้องเอกอภิวัฒน์เนาะอดีตพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเยี่ยมนะครับ ไป งานวันเกิดของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงย้อนหลังครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องอุ๋งอิงนะครับได้เจออาราน้อยซึ่งเป็นคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหเคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็ผูกพันกันมานะครับ น้องก็เลยได้มีการร้องไห้นะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็มีการแคป ในช่วงที่น้องอุ๋งอิงเนี่ยร้องไห้ออกสื่อครับ เพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยก็เห็นในความใส่ซื่อของอุ๋งอิงนะครับ รักใครรักจริงรักใครแล้วก็น้องก็แสดงถึงความจริงใจนะครับ คิดถึงใครน้องก็ร้องไห้ออกมา ไม่โกหกความรู้สึกตัวเองนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็รับได้ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครับทุกคนมันไม่จบตรงที่ว่าก็จะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อุ้มอิมก็เห็นด้วยเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าบางคนบอกว่าไม่ save น้องนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอุ๋งอิงเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ product ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมความงามใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็มีส่วนก็คือคนเนี่ยมองได้ 2 มุม อย่างที่บอกว่าโลกโซเชียลมองได้ 2 ด้านจริงๆนะครับ แต่คอมเมนต์นี้ที่อุ้มอิมข่าวกระแสได้มีการอ่านเข้าไปเนี่ยอุ้มอิมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอาราน้อยเลย เพราะว่าหนึ่งเลยเนาะอาราน้อยอย่างที่ทราบๆกันดีอยู่ว่า เขาเนี่ยก็รักอุ๋งอิ๋งด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็รักน้องเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นน้องสาวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตอนที่อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนส่วน ประเด็นที่2นะครับอันนี้ยิ่งแต่ตัดออกไปได้เลยนะสำหรับประเด็นของ โรคซึมเศร้าของดีเจสาวน้ำยืนนะครับซึ่งพี่ดีเจสาวน้ำยืนเนี่ยแกบอกว่ามันสะสมมานานแล้วเพราะว่า เหมือนกับว่าเวลาแกทำอะไรเนี่ยก็ผิดในสายตาของชาวเน็ตไปหมดนะครับและมันสะสมมาเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็เหตุการณ์นี้อาจจะประทุแรงอาจจะเจอคอมเมนต์แรงหรือว่าเจอทัวร์ลงเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับก็เลยให้พี่ดีเจสาวน้ำยืนเนี่ยแก อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอเท่าที่เราได้เห็นคลิปวิดีโอที่พี่ดีเจสาวน้ำยืนได้มีการโพสต์ออกมาก็ทั้งประเด็น1ประเด็น2คือไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับกับทั้งอาราน้อยแล้วก็ดีเจสาวน้ำยืนอันนี้อิมมองว่า ชาวเน็ตนะครับที่มีการมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นห่วงน้องแหละเนาะแล้วก็รักน้องแหละถึงได้คอมเมนต์แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งอย่างที่บอกว่า โอ้โห หลากหลายความคิดเห็นครับทุกคนชาวเน็ตเราจะไป จับจ้องหรือว่าไปอ่านทั้งหมดเนี่ยวิมมองว่าโอ้โหปวดหัวแน่นอนครับทุกคนในแต่ละวันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยแต่คอมเมนต์นี้ก็เกินไปจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ทางพระเอกเองเนี่ยเขาเสียภาพลักษณ์นะถ้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะครับทุกคนรวมถึงอุ๋งอิงเองนะครับก็เสียภาพลักษณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว โอ้โหคอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่สมควรที่จะไปคอมเมนต์นะครับทุกคนเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ นะครับอย่างที่บอกว่าความรักบริสุทธิ์เนี่ยนะครับทุกคนการกอดกันหรือว่าการที่แบบว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมิมมองว่ามันเกิดขึ้นได้หมดแหละนะครับทุกคนเนาะไม่ต้องไปคิดถึงขนาดนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านพี่ระน้อยแล้วด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ทางด้านดีเจสาวน้ำยืนด้วยก็แล้วกันซึ่งอุ๋งอิงต้องบอกว่าอุ๋งอิงน้องยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ <laughs> ทุกคนต้องบอกแบบนี้ว่าอุ๋งอิงยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ดีเจสาวน้ำยืนเนี่ยคือเหมือนกับว่าไปขอโทษอุ๋งอิงถึงบ้านอุ๋งอิงบอกว่าลาบ่ท่านได้เห็นภาพนั้นอยู่นะครับทุกคนเนี่ยความน่ารักของอิงคือน้องไม่ได้แบบติดตามโซเชียลมากและคอมเมนต์ลบๆหรือว่าอะไรที่มันลบๆน้องจะเลื่อนผ่านนะครับทุกคนน้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการที่อยู่บนโลกโซเชียลเนี่ยอุ้มอิ่มเนี่ยให้หลายๆคนนะมองอุ๋งอิงเป็นตัวอย่างเลยคือไม่ตอบโต้เห็นอะไรก็ผ่านปล่อยผ่านนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ไม่ไปจมปลักกับคอมเมนต์ที่ลบๆหรือว่าคือเอาจริงถ้าติเพื่อก่อเนี่ยอุ๋งอิงรับฟังนะครับน้องเนี่ยตอบกลับเลยว่าหนูจะเอามาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะแต่คอมเมนต์ที่ด่าทอหรือว่าเป็นคอมเมนต์ที่เสียหายๆน้องเลือกที่จะเลื่อนผ่านนะครับอันนี้เราเห็นน้องประพฤติปฏิบัติตัวแบบนี้มาตลอดนะครับทุกคนอุ้มอิมก็เลยแบบว่าเนี่ยคือจริงๆละตัวอย่างเราไม่ต้องไปดูใครไกลเลยดูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยอย่างคนที่มาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะครับคือความคิดเห็นเนี่ยก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับว่าจะกระทบใครหรือเปล่านะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าเหรียญมี2ด้านเสมอการแสดงความคิดเห็นโดยอารมณ์ของชาวเน็ตเนี่ยเกินไปนะครับก็จะทำให้บางคนก็เข้าใจเราแล้วก็ไม่เข้าใจเรานี่แหละครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การอยู่บนโลกโซเชียลเนาะ อันไหนควรปล่อยผ่านก็ปล่อยผ่านจริงๆอะนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับส่งกำลังใจไปก็แล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นพี่ดีเจสาวน้ำยืนเองนะครับแล้วก็อาราน้อยเองเนาะส่งกำลังใจไปเลยนะครับทุกคนเจอคอมเมนต์แบบนี้เขาก็นะครับสะเทือนใจอยู่นะครับทุกคนเนาะไปคอมเมนต์แบบ คือต่อว่าแบบนี้นะครับเนาะ แฟนคลับ FC ก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยหลายคนก็สงสารอุ๋งอิงนะบอกว่าสุดท้ายก็จะมาจบที่น้องเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับทุกคนเนาะซึ่งอุ๋งอิงก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับนะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะทั้งสองฝ่ายเลยก็แล้วกันคือมี2ประเด็นหลักๆก็คือมีคนมาคอมเมนต์ในช่องพี่ละน้อยนะครับกาฬสินธุ์นะครับเกี่ยวกับการกอดอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ประเด็นที่2คือยูทูบเบอร์พี่ดีเจสาวน้ำยืนนะครับที่มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการแคปรูปเนาะทุกคนรู้ไหมครับว่าอุ้มอิ่มเนี่ยเห็นแบบเยอะมากเลยนะไม่ใช่แค่พี่ดีเจสาวน้ำยืนนะครับในการแคปรูปเนี่ยไปลงโซเชียลเห็นเยอะมาก เนาะทุกคนแต่เพียงที่แต่ที่เป็นประเด็นเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าอาราน้อยกาฬสินธุ์เนี่ยเขาไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้เปลี่ยนรูปเท่านั้นเองแต่ว่าโอ้โหอย่างที่บอกนะครับทุกคนคือ เอาจริงเราก็ อุ้มไม่รู้สิคือการถ่ายคลิปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็บางทีการเป็นธรรมชาติอ่ะมันก็น่ารักนะครับแต่บางคนก็มองได้อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งก็เขาก็เป็นห่วงน้องนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็คือเป็นห่วงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่อยากให้มาทะเลาะกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้แล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างมีขอบเขตนะครับ